อ้าวถ่ายภาพหน่อยครับ
ค่ะ
ครับใจดีครับพี่มงคลนะครับนี่ พี่สิริมงคล
เป็น
ครับสีโดครับ สวัสดีครับผมอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI วันนี้ ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อต้าค่ะ
คุณต้าครับคุณอะไรเนาะ
ปานค่ะ
ครับผมมาเที่ยวเนาะ
สองคนค่ะ
มาจากกรุงเทพเขตไหนครับนี่
แถวแถว
คนสูงคน
ห้วยขวางค่ะ
อ๋อห้วยขวางมาอยู่กี่วันครับกี่คืนแล้วครับ
สูง
มาอยู่กี่คืนแล้ว
ใช่มาอยู่คืนเดียวค่ะเดี๋ยวไปกลับแล้ว
อ๋อครับผม
คนสูงคน
สุพรรษานะครับนี่
ลกวน
อันนี้ลูกเขาเหรอคะ
ไป
ดีที่ไหนมา
สาอย่าไปวุ่นวายลูกมา
เขาทำไมเขาจะเล่นด้วยอย่างเงี้ย
สาเขาอยากเข้าเฟรม
อ๋อ
อ๋อสาไม่โกรธครับ ขอโทษขอโทษด้วยขอโทษขอโทษ
มาสามมา
ขอโทษลูกขอโทษเข้าเฟรมแล้วเข้าเฟรมแล้วน้อยใจน้อยใจน้อยใจ น้อยใจโอเคมองกล้องครับผม พ้น ได้แล้วครับ
งอนเลยอ่ะ
งอนบอกว่า
อ๋อเขางอนเหรอ
งอนช้างงอนช้างเขาน่ารัก
ช้างเขางอนเป็น
ช้างเขารู้
เหมือนแบบไม่เข้างอนเลย
พอดีเขามีกิจกรรมกันครับเขาเลี้ยง อาหารโต๊ะจีนช้างวันนี้
มีคนมาเลี้ยงเหรอ
ครับผู้ใหญ่ใจดีเขามาจากสิงคโปร์ ก็เลยเพิ่งเสร็จ ก็เลยว่าถ้ามีเวลาก็อยากให้ขึ้นหลัง
ครับ
ขี่ไปถ่ายที่ดาวเรืองก็ได้นะครับ
เมื่อวานขี่อาบน้ำ
นี่ขี่ใกล้ๆดาวเรืองสวยๆเราไปถ่ายดูครับผม
ดาวเรืองหมายถึงว่าทางชื่อ
ไม่ใช่ดอกดาวเรืองทุ่งดาวเรืองตรงข้างล่างเนี่ยสวยงามมากครับผม
เพราะว่าแวะมาเพลินเดี๋ยวไปบุรีรัมย์ต่อ
อ๋อได้ไม่เป็นไรครับ
มาเจอเขาก็น่ารักมากค่ะ
ครับผม
น่ารักเป็นชื่อนะคะ
สุพรรษา
สุพรรษา
คนกรุงเทพไปคุยหน่อยสิ
มีทัวร์ขี่ช้างนะคะเป็น FC เปล่า FC
ไม่รู้เขา
แวะ
ดูหรือเปล่า
ใช่ไหมคะว่ามีทัวร์
ยังไม่ได้ติดตาม
ดอกดาวเรือง นะคะ หรือว่าจะขี่ช้างรอบหมู่บ้านขี่ช้างเล่นน้ำก็ได้วันหลังแวะมาโบชัวร์อะไรจ๊ะ
ได้
เวอร์ชัวอยู่ในบ้าน <laughs> ล็อกบ้านไว้วะ
ติดตามช่องหรือเปล่าคะ
อะไรนะคะ
ติดตามช่องหรือเปล่าคะอันนี้มาพักที่บ้านช้างใช่ไหม
ช้างให้อ่ะบ้านช้าง
ช้างให้บ้านช้างให้
ใช่ค่ะ
ติดตาม
โอเค
ช่องเราด้วยเนาะ
ใช่ใช่บ้านช้างใช่ค่ะ
ก็คือตรงนี้ของเราอ่ะมีช่อง YouTube ชื่อช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ที่มีน้องสุภาษาเคยได้ยินไหมคะน้องสุภาษากับน้องปีที่น้องปีเสียไปแล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีช้างพ่อใหญ่ ช้าง
พ่อใหญ่ไม่ได้มาวันนี้
โทรศัพท์นี้อยู่ไหนวะอยู่ในรถมีช้างพ่อใหญ่ตกมันอยู่แล้วก็มีเนี่ยค่ะสีดอสิริมงคลนะคะที่จะแห่มาแล้วดังๆเป็นสีดอที่มายาวๆหนูไปเอาโทรศัพท์ในรถมาสิลูก
นี่ก็พักได้นะครับนี่ พักได้นะครับ บ้านพักเหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่ลูกหนูไปก่อน
ครับ พักได้พักใกล้ชิดกับช้างเลย
ตรงนู้นอยู่ที่รถเข็นน้องอ้อมไปลูกแล้วเดี๋ยวบอกป้าว่าเอารถเข็นก็คือตรงนี้เป็นที่พักที่เราเพิ่งจะเริ่มทำนะคะแต่ตอนนี้มี FC จากสิงคโปร์มา ก็จะมีหลังนี้
โอ้มงคลรอคิวครับ
นะคะแล้วก็หลังที่อยู่ตรงนู้นนะคะก็จะนอนได้สองท่านนะคะ เช้าก็จะนอนแต่ช้างอยู่ตรงนี้จะไม่ได้เยอะนะคะพอดีวันนี้มี FC มาแล้วเราก็เลยเลี้ยง ถ้ามาเร็วกว่านี้สัก15 นาทีจะเห็นช้างยืนตรงนี้ประมาณ8 เชือก
ขับรถผ่านก็เห็น
เนี่ยแหละค่ะ FC มาตั้งแต่เมื่อวานบินมาจากสิงคโปร์มาประมาณ10
อื ม
ท่าน ค่ะแล้วก็มาเพราะว่าเขาก็ติดตาม
พี่เปิ้ลก็กำลัง
น้องสุพรรษาก็จะ
แนะนำนะครับผม
เคย
เมื่อกี้งอนไง เมื่อกี้เขางอน
ใช่เขางอน
ไม่ให้เข้าเฟรมไม่ให้เข้าถ่ายรูป
มาเข้าเฟรมงอน
เขาห่วงพ่อเขาเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นช้าง ไม่ใช่ค่ะพ่อเขาเปลี่ยน เอาโทรศัพท์มาให้นี้หน่อยค่ะ
ฮะ
เอาไว้เป็นโมทีฟ
โอ้สนมนะหรือบอง เฮ้ยมันสนมตี
ปกติถ้ามาพักที่นี่
ยุบเนี่ยยุบกิสรูยุบนี่เตอ กิสรูยุบนี่บองน้ำมวยกลอยอย่างนะ
ไอ้จะมือเซิน
ฮะ
มือเซิน
อีจับมือบ้านตี
จะมือลูกค้าเซ็นเตอร์
โอ้ฮะเดินพลอปลอดภัย จบเตี้ยบ้าน
ตอนนี้ตกมา ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
บรรยากาศนะครับ ซอยกันซอยกันเร็ว นี่ว่าเด็กหนังได้นี่ เด็กคอนวอยฝึกไว้ฝึกไว้
ค่อยว่างเลยนะอย่าโยนแห้ง
คือโยนี่อะตังนี่
แต่ดีจับได้มันเป็นอย่างผมแล้ว
ก็ช้างของที่ซุ้มมาค่ะ ก็คือเรามีตรงนี้เป็น
ตะกูแซงตะกูแซง ตะกู
เผื่อเป็นตอนแรกเราก็ทำให้ FC นะคะ เริ่มทำเลยค่ะยัง ค่ะแล้วก็มีซุ้มอยู่ที่โครงการอยู่ข้างในเข้าไปเที่ยวโครงการหรือยังคะ
รูปของช้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะมีโครงการโคชอาณาจักร ที่อยู่แถวโรงพยาบาลจะมีอยู่สองโครงการของช้างจะเป็นโคช
ก็ยินดีต้อนรับนะครับบ้านนิชาดา
โคชอาณาจักรจะอยู่ภายใต้โครงการสวนสัตว์ มีหมู่บ้านนิชาดา เราก็จะแบ่งช้างคือเดิมช้างอยู่ตรงนู้นแต่พอดีเรามา
ค่ะ
พรรษาอ่อนๆพี่ปาล์มบอกว่า
ช่องของเรา
ไม่ให้ไปเลยนะ
ก็แล้วช้าง
ไม่ต้องไปได้ไหม พี่ปาล์ม เห็นไหมเสียงแล้วนั่น
แต่ตะกี้เขากลับบ้านไปแล้วเพราะว่า
ไม่อยากให้พี่มงคลไปนะ
ตัวผู้เนี่ย จะให้อยู่
อยากให้นอนอยู่นี่
น้องสุพรรษากับต้นอ้อเนี่ยค่ะจะแบ่งกันดูแล เขาจะชอบ ก็จะ คุยตลอดเวลา
คุยชอบ
จ๋าเล่นกับพี่เขาหน่อยลูก
ช้างคุยเก่งครับ
จ๋าเล่นกับพี่เขาหน่อยเร็วเร็วเล่นกับพี่เขาหน่อยแล้วโอ้ โหห่วงพี่ปาล์มเหรอห่วงพี่ปาล์มเหรอเนี่ย FC เขามานะลูกบอก FC เขามาเที่ยวหาหนูอีกนะคะจ้าก่อนค่ะเดี๋ยวเห็นไหม จ้า
ส่งเสียงลูกส่งเสียงอ้อนเร็ว
ส่งเสียงลูก คนสวยคนสวยโอ้จุ๊บจุ๊บช้างอย่างเงี้ยค่ะจุ๊บจุ๊บ
อ๋อเขาก็จะจุ๊บจุ๊บเราอย่างเงี้ยเหรอ
จุ๊บจุ๊บครับ
จุ๊บจุ๊บค่ะแต่ว่าตรงปลายงวงก็จะมีน้ำมนต์หน่อย
อ๋อ
มีน้ำมนต์หน่อยนะคะนี่เป็นพี่มงคล
พูดเก่งจริงเลย
พี่เขาเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็ก อ๋อ มีพี่ก่อนแต่ว่า แล้วก็มีเลี้ยงน้องเขาเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เกิดพี่มงคล
โอ้เขาน่ารัก
เขาก็จะ
เขาอยากให้พี่เขาอยู่นี่ก่อน
เป็นกัน ค่ะเพราะว่าพี่อยู่ที่ซุ้มทางนู้นไงคะ
เหมือนเขาพูด
เดี๋ยวพี่เขาจะต้องกลับ
อ๋อ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มา
แล้ว เขาจะอ้อนคนอ้อน
อ่าขี้อ้อนเขาเป็นของเขาเองใช่ไหมคะ
พี่ เขาเป็น
เป็นเขาเองเป็นช้างที่
มันเหมือน บุคลิกของคน
ก็
มี
ที่เกิดมา
เนี่ย
พรสวรรค์
ไม่เหมือนกัน
ค่ะที่เราที่ดังเพราะว่าเขาติดคน
อืม
แล้วสมมติถ้าเราปล่อยนะเขาจะเดินตามคน
อืม
เดินตามคนเนี่ยเขาห่วงพ่อเขาดูตาดูตาสิคะ ห่วงพ่อ เขาจะเอาหางก่อน
น่ารัก อืม
นั่นก็คือวิถีชีวิตเลี้ยงช้างแล้วเราก็เลยออกมาสร้างตรงนี้จะได้ มาเที่ยวใกล้ชิดช้าง
อืม
งวดหน้ามีโอกาสก็มาได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ติดต่อได้
ได้
เราได้รู้ที่แล้วเราก็มาสัมผัสได้
เข้าไปเอาเบอร์จากที่ช่องหรือที่เพจก็ได้
อืมได้ค่ะ
ยังไง
ครับผม
แล้วก็อยากจะก็จะเห็นมีทุ่งนามีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็
ก็
น้ำมนต์เข้าปาก
ธรรมชาติค่ะแข็งแรงแข็งแรงดีก็อยู่กรุงเทพเจอฝุ่นนะคะ PM อันนั้น
อ่า
PM เราป่วยถ้าเราเจอดินเจอแดดนี่ไม่ป่วยนะ
อืม ค่ะ
พี่มงคลเขาเดี๋ยวเข้ามาอีกเดี๋ยวเข้ามาอีกลูก
เขารักพี่เขา
อยู่นะอยู่
ใช่แล้วรู้นี่ว่าพี่
รู้คุยช้างคุย
เขาจะกลับ กินขนมหวาน
ไป
ก็
ไปแล้วเดี๋ยวเฟิร์นว่า
สามารถมาได้
ครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
ผม
ต้องไปบุรีรัมย์ต่อค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็เลยอาจจะต้อง
อ๋อ
รีบไป
บุรีรัมย์สักชั่วโมง
ย้ายที่นิดนึง ใช่ประมาณ
นึงค่ะ
ไปพนมรุ้ง
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับผม
อ๋อจะไปพนม
ค่ะสวัสดี
ครับโชคดีครับ
รุ้ง
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อโอเคโชคดี
ครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะไว้ติดต่อมานะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะเดิน
ผม
มากค่ะ
ทางปลอดภัยค่ะ
ครับ อ่า
นักท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
เดินเดิน พักบ้านตาทิพย์แล้วก็จะไปเที่ยวต่อก็เลยแวะมาที่บ้านนิชาดาเรา
อื
นะคะ ก็จะได้ต่อไปก็อาจจะมาพัก
ม
ตรงเส้นตรงนี้มันเป็นทางผ่าน
ครับก็
นักท่องเที่ยวถ้าได้มาทางเนี้ย
อ่า
เวลาเขาผ่านมาเขาเห็นมีช้างเขาก็จะอยากแวะมา
ถูกต้องครับ
ทักทาย แล้วพอคราวหน้าเขารู้แล้วว่าตรงเนี้ยพักได้มีช้างให้อยู่เขาก็เลยบอกเดี๋ยวเขาจะแวะมา
อ่า อ่า ได้ครับ
นอกเหนือจากของเรามี FC ที่นัดมาแล้วอ่ะ
ครับ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ผ่านมา
โอเค
ต่อไปก็คงจะมีมาเรื่อยๆพ่อไม้ก็คงต้องรับแขก หรือว่าเปิ้ลต้องมาอยู่นี่ดี
ครับ ก็ได้ครับมาช่วยกัน
<laughs> บ้านสร้างบ้านให้หลังนึง
ได้ครับ
เอาแบบฟูจินะ
ครับ
โอเค
ได้ได้ได้
ค่ะงั้นก็คลิปนี้ก็ปิดคลิปเท่านี้นะคะ
ครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
ครับ
Family SRITHAPTHAI ด้วยนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายอ่า
สวัสดีค่ะ
ช้างวันนี้กินสตรอเบอรี่